อุ่นเหมือนมีแสงแดด ฉันเลยต้องทาด้วยสีเหลือง จากนั้นที่พื้นฉันจะปูด้วยเสื่อโยคะสีเหลืองเหมือนกัน มันทั้งนั่งและนอนได้สบายมาก พร้อมแล้ว ฉันชอบจังเลย แต่ยังไม่หมดนะ ต่อไปฉันต้องไขสกรูที่ผนังเพื่อแขวนชั้นวางของ ฉันคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะมาก และที่ชั้นวางของ ฉันจะวางตัวการ์ตูนสุดโปรดของฉัน นี่ไงเจ้ามินเนี่ยน เจ๋งเลยใช่ปะ ฉันยังมีของเจ๋งๆอีกมากมาย แต่ยังไม่หมดนะ ดูนี่สิ กระเป๋าเดินทางของฉันเต็มไปด้วยของเจ๋งๆมากมาย อย่างปิกาจูตัวยักษ์ ใช่ เขาจะอยู่ที่มุมนี้ แล้วก็มีหมอนนุ่มสีเหลืองอีกด้วย นอกจากนั้นฉันยังมีกระบะ ที่ฉันจะเติมทรายเข้าไป บึ้นบึ้นนี่คือรถขนทรายสีเหลืองของฉัน ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันก็มี sandbox ของจริงในบ้านแล้ว ใช่ ฉันมีความสุขจังเลย
Awesome!